สวัสดีเพื่อนๆ ได้ซื้อที่นอนเป่าลม มาจาก แพลตฟอร์ม ลาซาด้า ซึ่งต้องใช้ วิธีการเป่าลมแบบง่ายๆ แต่จะซื้อแบบ ที่สำเร็จแล้ว คือที่นอนยกชุดกับเครื่องเป่าลมเลย ชุดหนึ่งก็300กว่าบาท พร้อมส่ง รู้สึกจะอยู่ที่360นะครับ นี่จะสาธิต การสูบลม อันแรกนี่เราก็ปล่อยลมเข้าแบบตรงๆเลย ครับ จากตัวปั๊มลมเข้าที่นอน สูบตรงมาอย่างนี้เลย แล้วพอ ลมเต็มปุ๊บเราก็ดึงออก แล้วก็จะมีหัวอีกหัวหนึ่งที่สำหรับกั้นลมไม่ให้ลมออก อันนี้เป็นกรณีสูบเร็ว นะครับ พอเราใส่ หัว สำรองเข้าไปมันจะกลายเป็นสูบช้าคือลมไม่ออก แต่จะอัดลมเข้าอย่างเดียว อันนี้สูบชั้นที่1คือปล่อยลมโดยตรง ดึงออก อันนี้ลมมันจะออก แล้วก็ยัดเข้าไป นะ กั้นลม ปุ๊บพอลมออกปุ๊บเดี๋ยวเราก็ต้องเติมลมเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพราะนี่จะเป็นการเติมช้านะครับ นี่ก็ปิดจุกรูไม่ให้ลมออก ก็เติมรู เล็ก แล้วก็เปิดออกมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็เสาปั๊มใส่เข้าไป เป็นรูเล็ก ตัวนี้จะสูบลมแบบละเอียด คือ นานๆเลยตัวนี้ แต่ลม เข้าดีมาก แล้วที่นอนนี่ยอมรับเลยครับ ดีมากๆเลย ไม่ต้องใช้ฟูก ไม่ต้องใช้ฟองน้ำ เวลานอนนี่ไม่รู้สึกปวดเนื้อปวดตัว คือไม่เมื่อย ไม่ล้า เหมาะสำหรับ ปิคนิคหรือไปนอนนอกสถานที่ หรือว่าการเก็บ ยกเคลื่อนย้ายก็ง่ายครับ สูบปล่อยลมออกแล้วก็ขนไปได้เลย ไม่ต้องยกเป็นบ่อใหญ่ นะ ง่ายดี สะดวกด้วย นอนก็สบายครับ ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนฮะ ที่นอนโปร่งดี นอนสบายมาก การเติมลมนี้ เติมลมสักประมาณ 90% นะ พอแน่นๆ เพราะเวลานอนแล้วมันจะยุบตัวลง นะ ถามว่ามันจะระเบิดไหม ก็ไม่เคยครับ คือสูบแบบพอตึงๆมือ น้ำหนักมือกดลงไปบนที่นอน ก็สามารถ วัดได้ครับ วัดได้ นี่ก็ปิดลมครับ เพราะว่าความจุลมก็โอเคแล้ว นี่ดู พอเป็นรีวิวนะครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้ ก็กระทัดรัดดี นอนสบาย ความตึงของเบาะก็โอเค ไม่ตึง เกินไป แล้วก็ไม่ยุบตัวมากเกินไป การเติมลมอยู่ที่ 90% นะครับ สังเกตได้เอาหลังมือเนี่ย ไปกดดูฮะ มันเปรียบเสมือนตัวเรานอนอยู่ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปัน กับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม